คุณป้าสวัสดี
เอาสวัสดีจ้า
อืมคุณป้าป้าชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อประจวบ
เป็นคนที่ไหนอะ
คนอ่างทอง
แต่ชื่อประจวบ
อ่า
<laughs> คุณป้าถามหน่อยสิผักคุณป้าเนี่ยในร้านนะมีเอกลักษณ์มากเลย คือเป็นผักมาจากที่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อ่า อ่างทอง
อ่างทองอำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอโพธิ์ทองอ่า
แล้วยังไงรับของยังไง
ส่วนมากแถวบ้านแล้วก็ของก็ซื้อเป็นบางอย่างที่ตลาดอ่างทองสุวพันธ์
เหรอครับผักเด่นๆน่ะที่มาจากอ่างทองที่แบบเอามาทีไรหมดทุกทีเป็นตัวไหนครับ
ส่วนมากก็ปะตอง
ใบตอง
ปะตองมีประจำ
เหรอฮะวันหนึ่งเนี่ยมาวันละกิโลเนี่ยฮะ
อ่าปะตอง ห้าหกร้อยโลได้
เห็นบอกว่าอยู่ตลาดมาหลายปีแล้วนี่คุณแม่
อยู่อยู่มาสามสิบกว่าปี
มากี่ ทุกวันก็กลับอ่างทอง
ทุกวันแต่ไม่มาคนละเวรกับหลานพวกนี้เราต้องซื้อของที่อ่างทองคืนคืนมาวันนี้หลานซื้อของเดี๋ยวเรากลับคืนคืนเขามาผัดกันคนละเวร
อ่า และไหนที่แบบอ่างทองมีอีก
มันก็มีทุกอย่างนะผัก
เหรอ อย่างขอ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 เทสได้ไหมอย่างเงี้ยกำละเท่าไหร่เนี่ยอ่ากระถินเนี่ย
แต่กระ กระถินเราก็ขายสิบบาท
ไหนกำละสิบบาทไหนประมาณเนี่ยเนี่ยนะสิบบาท
เนี่ยกำใหญ่อืมอืม
อุ้ยเยอะนะแล้วอย่างยอดมะขามเนี่ยขายยังไง
ใช่ แล้วมะขามเราก็ขายขีดละสิบห้าครึ่งโลเจ็ดสิบ
เหรอครับก็ถูกนะ
อ่าไม่แพง
นะครับ นี่กะเพราเขาบอกว่าเป็นกะเพราแบบ
กะเพราบ้านหอม
กะเพราบ้านใช่ไหมกะเพราแดงเหรอ
เออ
อย่างนี้จะหอมกว่าใช่ไหมครับ
หอมต้มดูดิหอมหอม
ไม่ใช่หอมนี่กะเพราอันเนี้ย
อ่า
อันเนี้ยกำละเท่าไหร่
สิบบาท
ใหญ่นะแม่ฝักอย่างเงี้ยก็คืออะไรอย่างนี้เรียกว่าอะไร
เอ็นดอกขี้เหล็ก
ดอกขี้เหล็กนึ่งลวกมาแล้ว
อ่า ส่วนมากคนใต้จะชอบกินแกงใส่ดอกขี้เหล็ก
อ๋อดอกขี้เหล็กอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ถุงเท่าไหร่อ่ะ
นี่ ถุงละยี่สิบห้านุชเจ็ดสิบ
ทำไมดอกแพงอ่ะ
ดอกมันหายาก
ดอกมันหายากเจ็ดสิบยี่สิบห้า
อืมสบายมันอืม ยี่สิบห้า
เก็บได้กี่กี่วันอย่างเงี้ย
เอาไปใส่ตู้เย็นก็หลายวันอยู่นะ
เหรอฮะ
เป็นมะระอะไรนะ
มาลาคิโนะ
มะระขี้นกแม่
อ่า
อืม
เขากินสดๆได้
โอ้กินไม่ได้โอ้กินไม่ได้ ไม่กินกินไม่ได้
<laughs> อ๋อกินไม่ได้เหรอ
ได้เราไม่เราไม่กินขมเราไม่กิน
<laughs>
นี่แตงโมอ่อน
แล้วไปทำอะไรอ่ะ
แกงส้ม
อย่างนี้ขายยังไงครับเนี่ย
แกงเลียง อันนี้โลละสามสิบ
ดูปุ๊บไม่คิดว่าจะเป็นแตงโมอะไรนะ
แตงโมอ่อน
คิดว่าเป็นอะไรวะ
น้ำเต้า
น้ำเต้าเออน้ำเต้า
น้ำเต้าไม่ไม่ใช่น้ำเต้ามันต้องลูกแป้นๆอันนี้นะมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง
อันนั้น ฝากฝากร้านหน่อยคุณแม่จิตตา
เรายังเออร้านเจตาผักสดใช่
จิตตาผักสด อยากเจอคุณแม่นี่ต้องมาช่วงเวลาไหนครับเนี่ย
ก็มาเว้นวันก็ช่วงอย่างเงี้ยแหละ
ช่วงอย่างนี้เอาละ
อ่า ช่วงแบบนี้แหละ
ระบุเป็นเวลาได้ไหมเจ็ดโมง
ตั้งก็ตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่ง
ยันสองโมงครึ่งสองบ่ายบ่ายสองโมงครึ่ง
จะเจอคุณแม่แต่หลังจากสองโมงก็จะมีหลานมาอยู่
เดี๋ยวจะมีลูกน้องมาขายหน่อย
อ๋อ
หลานพวกนี้หลานมาขายเปลี่ยนกะ
ครับนี่มาลูกค้ามาแล้วยี่หร่าอ่างทองเลยนะพี่ จริงพี่แต่แม่ค้าชื่อประจวบนะ ครับผมโอ้น่ารักมากคุณแม่นี่ก็ลูกค้าประจำมาเรื่อยๆ
แล้วเขาก็มาซื้อ
มีเบอร์โทรติดต่อไหม
ศูนย์แปดห้าหกหกเก้า
หกหกเก้า
ศูนย์ห้าหกห้า
ศูนย์ห้าหกห้าใครที่อยากจะมาอุดหนุนร้านคุณแม่ประจวบนะครับหรือว่าร้านจิตตาผักก็สามารถมาได้ที่ตลาดยิ่งเจริญอาคารกลางนะครับซอยสี่นะครับก็จะมีผักมาจากอ่างทองอำเภอโพธิ์ทองใช่ไหมคุณแม่
อ่า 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 มีผักบ้านนอก ใช่ใช่ค่ะ
ก็คุณแม่เนี่ยก็จะเป็นหัวแถวที่ไปรับผักในชุมชนโพธิ์ทองหรือว่าในตลาดอ่างทองก็จะมาขายที่ตลาดยิ่งเจริญถือว่าอันนี้ก็ช่วยกันสนับสนุนคนในหรือว่า
อ่าใช่ใช่
ใครที่อยากทานผักพื้นบ้านก็มาที่ร้านคุณแม่ได้แล้วก็
ได้ได้
ในตลาดยิ่งเจริญเนี่ยก็ยังมีร้านค้าที่เป็นประเภทผักพื้นบ้านอย่างเงี้ยอีกหลายร้านเดี๋ยววันหน้าเนี่ยผมจะพาไปอีกว่าร้านไหนบ้างนะวันนี้ก็ฝากร้านคุณแม่ประจวบที่มาจากอ่างทองนะครับ
ใช่ใช่ อ่า